ก็มาในชุดขาว เกมเริ่มครับ แบงคอกเป็นฝ่ายเก็บบอลก่อนนะครับ ให้ไม่ตรงครับ คราวนี้จะเป็นบอลบุกของชลบุรีไม่ได้ครับเอาครับมาถึงวันเดอร์ลุยส์ต่อมาที่เอเวอร์ตัน เปิดมาเฮบาตี้สายโอ้โหแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งโดยมามูด 1-0 เลยครับ โอ้โหยิงไปชนคานเปี้ยงแล้วลงมานี่ตกต่อหน้าต่อตาก็เรียบร้อยครับ 1-0 สำหรับเจ้าถิ่นแบงคอก
โอ้โหซ้ำจ่อๆเข้าไปเลยครับ
ทีนี้ปล่อยเฮบาตี้แบบนี้ไม่ได้นะครับดูครับ
เป็นเฉลิมพงษ์ที่แม่ยืนและเข้าช้าไปหน่อยครับเหมือนขาใต้ครับดูครับ ยิงอัดโอ้โห
เอาลงได้ไหลออกมาโล่งเลยครับมามูดเอาละครับมามูดจี้เข้าไปมีนิติพงษ์เนี่ยเติมขึ้นมาแต่มามูดให้ ต้องชะลอนิดนึงแล้วเปิดยัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ 2-0 โอ้ธิติพันธ์แต่ว่าลูกนี้มีเสียงนกหวีด น่าจะล้ำหน้าครับ โอ้โห
จังหวะเปิดยัดเข้าไปของนิติพงศ์ครับไปครับเดี๋ยวดูครับ จังหวะสอดมา ก้าวขึ้นมานิดนึงครับ น่าจะล้ำครับ
ครับ ต้องตามเล่นอีกทีครับมงออกมาเอาครับเฮบาตี้เก็บได้จังหวะสวนขึ้นมาของแบงคอกเฮบาตี้ลากมาเฮบาตี้เข้าช่องมาจังหวะนี้หลุดมาธิติพันธ์ยิงโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหชนินออกมาเร็วนะครับทำให้ธิติพันธ์นี่ต้องเร่งยิง
จ่ายให้ทิพันธ์หลุดเลยครับ ไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วครับ แต่ว่าชนินได้ออกมาไวครับต้องรีบยิงแล้วโอ้โห ห่างเสาไปไม่ไกลครับ นี่ครับไม่ทันได้เล็งเท่าไหร่ครับชนินมาแล้ว
เจสซี่ สุมัญญา เอาครับมา ชานรงค์แต่งได้เข้าขวาโอ้โหสุดสวยจริงๆครับ1-1ครับชานรงค์พรหมศรีแก้วโอ้โหเอาบอลลงก็คลาสสิกแล้วนะครับแต่ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าสวยงามเด็ดขาดมาก
แอสซิสต์ของสุบัญญาโอ้โหเหนือชั้นจริงครับไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับจับด้วยซ้ายแล้วหวดด้วยขวาทันทีโอ้โห ติดประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับลูกนี้ เสียบเสาเข้าไปเลยครับลูกยิงของชานรงค์นะครับประตูที่3ของเขาในซีซั่นนี้ครับแล้วก็ ถือว่าเป็นประตูที่ทำให้ชลบุรี ลงมาเล่นครึ่งหลังอย่าง
ปกเกล้า พุทธินันท์ บอลออกซ้ายครับวันเดอร์ ลากตัดเข้ามาวันเดอร์ตามติดเลยหยอดลูกนี้มาลูกรัดมงตั้งทิติพันธ์ ฟองแฮนด์บอลแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งเฮบาตี้เอาครับจะได้จุดโทษหรือจะได้ประตูแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือ 2-1 นะครับตอนนี้โอ้โหแบงคอกได้ประตูที่ต้องการ
เป็นทิติพันธ์นะครับที่ยิงโอ้โห น่าจะโดนแขนของเฉลิมพงษ์ด้วยนะครับ นี่ครับ รุ่งรัตน์มงตั้งกลับมาแล้ว บอลติด เฉลิมพงษ์แล้ว มาเข้าทางแฮมเบตตี้ครับซ้ำเข้าไปครับ
เจสซี่เอาลูกนี้ไปให้กับทางวันเดอร์แล้วก็เฮบาตี้ โหมไปไหลต่อมาให้กับปกเกล้า เอาครับเล่นต่อก่อนเขาบอกว่าไม่ล้ำเดี๋ยวว่ากัน ปกเก้าไหลมาเฮเบตตี้แปะแล้วก็ยิงลูกนี้แม่ติดเซฟของชนิน ดูจังหวะยิงของเฮเบตตี้ พยายามจะเล่นเสาแรก ลูกฟรีคิกครับกฤษดาหยอดเข้าไปลูกนี้บาดันก้าโอ้โห จะเสียบคานอยู่แล้วครับแต่ฟาวเคสการ์ดปัดทิ้งออกไป
โอ้โห ดูครับลูกเปิดของกฤษดาแล้วบาเลนกาหม่งตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเอเวอร์ตันไม่ทันครับ แต่ว่าบอลมันไม่ห่างมือของฟาเคสกาดครับ
ลากมาตรงพื้นที่ปลอดภัยก่อนแล้วโยกตัดเข้ามาใหม่สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าให้เป็นบอลของชลบุรี อ้าวเล่นเร็วก็มาเสียบอลให้กับทางลูกรัฐแล้วเปิดมาปกเก้ายกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-1ครับแบงคอกได้ประตูหนีห่างชลบุรีไปจากปกเกล้าอนันต์
เป็นเฉลิมพงศ์ครับเปิดไม่ดีครับนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ
ลากมาเองเอาครับกระชากมาแต่ข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครติดดิสเบรก แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นว่าทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะชลบุรี FC ไป3-1นะครับ